อากาศเย็นๆ อย่าอาบน้ำอุ่นนานนะคะ เสี่ยงทำลายเกราะคุ้มกันผิว รับเชื้อโรคง่ายขึ้น กรมอนามัยออกเตือน การอาบน้ำอุ่นไม่ควรอาบนานเกินไป เวลาอาบควรอยู่ที่ 10-15 นาที ไม่ควรเกิน 30 นาที เพราะการอาบน้ำนานเกินไป จะทำให้ผิวหนังแห้ง แตก ลอก และไม่ควรปรับอุณหภูมิน้ำจนร้อนเกินไป เพราะอาจทำให้เป็นหวัดได้ง่าย หลังจากอาบน้ำอุ่นในช่วงท้ายให้อาบน้ำอุ่นสลับน้ำเย็นค่ะ เพื่อปิดรูขุมขนและปรับสมดุลผิวหนัง และหลังจากอาบน้ำอุ่น ควรทาครีมบำรุงผิวทันที เพื่อความชุ่มชื่น และป้องกันผิวแตก ผู้ป่วยโรคผิวหนังจำนวนมาก จะมีอาการรุนแรงมากขึ้น ส่วนใหญ่คือผู้ป่วยโรคผิวหนังเรื้อรัง ทั้งโรคสะเก็ดงู สะเก็ดเงิน และโรคที่เกี่ยวข้องกับเชื้อไวรัส เช่น งูสวัดเริม เนื่องจากอากาศหนาวจะทำให้เชื้อไวรัสเติบโตได้ดี นอกจากนี้ยังพบปัญหาผิวแห้ง เนื่องจากอากาศแห้ง ลมแรง รวมทั้งปัญหารังแคจากความแปรปรวนของเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราที่ผิวหนังในช่วงฤดูหนาวค่ะ ในการอาบน้ำควรหลีกเลี่ยงการใช้สบู่ยา เพราะจะทำให้ผิวยิ่งแห้ง แต่ควรใช้ครีมอาบน้ำที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์แทน และควรใช้ครีมทาผิว เพื่อเสริมสร้างความชุ่มชื่นให้แก่ผิว หลังอาบน้ำภายใน 3-5 นาทีค่ะ และหลีกเลี่ยงการใช้ครีมผลัดเซลล์ผิว หรือครีมทาผิวขาวที่มีส่วนผสมของกรดวิตามิน A เพราะจะทำให้ผิวลอกแห้ง และเกิดผื่นคันเป็นโรคผิวหนังขึ้นได้ค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399